พร้อม meta ล่างสามมันต้องเจอนี่ฮะพร้อมโอโอ้โหแล้วมันเอากอและสองมาด้วยฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง อะไรไรอ้วนอะไรล่ะโดดข้ามหัวไปดัง อย่าดูถูกลิงล่างแรกฮะให้เป็นกอและล่างห้าเลยด้วยวันเนี้ยบอกเลยฮะ สแต็กระดับพระเจ้า OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ใครจะสปอนเซอร์มีรับสปอนเซอร์อยู่นะครับจะขึ้นชื่อให้หรือว่าขึ้นโลโก้แบรนด์ ที่นายอยากจะให้ขึ้นให้ขึ้นให้แล้วก็มีรีวิวแบรนด์ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดอยากจะให้โปรโมทอะไรก็สามารถติดต่อมาได้นะครับหลังไมค์มาได้เลยนะครับส่วนรายจ่ายไม่แพงเลยนะครับผมจริงๆแล้วรายจ่ายก็แล้วแต่นายเลยจะสนับสนุนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นการช่วยกันใน community เพื่อจะมาเป็นเงินรางวัลให้นักแข่งด้วยแล้วก็เป็นหลายของแจกในรายการอะไรพวกนี้หลายๆอย่างด้วยนะครับก็ช่วยๆกันสร้าง community ให้มันดี โอ้โหแล้วจินมาคู่มากิเลยครับ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
มันต้องเจอ comp old school อะ comp meta ล่างสามมันต้องเจอนี่ฮะ comp โอโอ้โหแล้วมันเอากอและสองมาด้วยฮะบ้าเอ้ยนี่เจอทีมชิงแชมป์ดาวอังคารไหมเนี่ยมีทั้งจินล่างสามมากิล่างสามแล้วมันจะไปเอาตัวล่างสองไอ้กอและล่างสองมาอีกเหรอ มันโหดเหี้ยมอำมหิตอะไรขนาดนี้ฮะเนี่ย โอ้โหข้างดูนะเอาดาวผมไปเลยไหม ยังไม่จบยังไม่จบอย่าไปยอมติ่มซำ เซตบอลไม่ได้ก็ส่งมาเดี๋ยวพี่จัดให้ฮะไอ้พวกนี้ กอและชนอย่างเงี้ยเหรอรอเก็บบอลเลยพี่ชนให้ร้องไปเลยกอและ ขอบคุณเฟรมมาก200 บาทช่วยจัดแข่งครับสุดหล่อขอบคุณเฟรมมากๆฮะ ช่วยจัดแข่งวันหลังทักหลังไมค์มา donate แบบนี้มันหัก 30%
ช่วยจัดแข่งฮะพี่สุดหล่อ
เงินเข้าไม่เต็มระบบฮะ
よしよし、いいぞ。
ผมเดินเลย ดังเลยรอเก็บบอลเดียวพี่ดังเอาให้ร้องเลย มาเลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง อะไรไรอ้วนอะไรล่ะโดดข้ามหัวไปดัง อย่าดูถูกลิงล่างแรกฮะให้เป็นกอและล่างห้าเลยด้วยวันเนี้ยบอกเลยฮะเฮ้ยล้มไปดิลงไปนอนกองกับพื้นเอาเรื่องจัดแล้วผมยิง สบายสบาย
また決めたぜ。
สบายสบายฮะ เคาน์เตอร์พลิกแล้วยังไงฮะ นี่มันบรรพบุรุษลิงเลยฮะผมไม่แพ้ตัวไหนทั้งนั้นอ่ะเอ้ยของใครวะเนี่ยโย
天才。うん、
เข้าไปทำไมใต้แป้นออกมาข้างนอกดิพี่ปิดเองมากี่อ่ะพี่ตบเองพี่เอารูนตบมา
いい感じだ。
ผมเดินเลย แยกเงาพันล่างปั๊บ
恐ろしいやつ。
layup เพราะอะไรถึง layup ฮะ เฮ้ย ตูมโดดข้ามหัวไป dunk เรียบร้อยอะระยะไม่ได้
また決めたぜ。
ช้ากด3มาหน่อยดิช้าขอแบบไม่ตึงมาก <laughs> ขอแบบไม่ตึงมากช้ากดแบบธรรมดาเฮ้ยโอ้โหเราไม่ลงครับเป็น rebound ของเราหรือเปล่ารอ
俺が階段のリバウンダーだ。
สวยโยดี ยกมือไว้โยแค่นั้นแหละเฮ้ยหรือโย switch กับพี่ดีวะจะได้เข้ามา rebound ได้ อะไรระวัง steal ฮะ
絶対勝
ไม่ลงอยู่แล้วฮะป๊าบโดดโดดโดดไม่โดดหรอ stack นะเว้ย ลิงพี่ stack แม่นนะเว้ย วู้ฮู้
やろう。
โดนอะไรวะ แป๊บนึงอาการสาหัสอยู่กระโดดข้ามหัวไป dunk เสร็จพี่เฮ้ยโย switch กับพี่ดีกว่าพี่ไปตบจินได้อยู่ พี่ว่าน่าจะพอได้อยู่ โยจะได้ rebound วงในไงได้เอ้ยล้ม ไม่ทันอ่ะ
面白い。
สวิปดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปตบจินได้โยได้ rebound แล้วเก็บบอลได้เลยตบได้เก็บบอลได้เลยพี่น่าจะเสียเปรียบอยู่ <laughs> stack ระดับพระเจ้า งงเนี่ยงงเนี่ย เจอเหลี่ยมผม ลิงผมมาไม่แพ้ทางตัวไหนทั้งนั้นน่ะ ยกเว้นตัวผมเอง
うん、
อุ้ม
いい感じだ。
แม่นจังวะ เฮ้ยสวิปตัวประกบเสร็จมันยิงได้เลยฮะ
ナイスパス。
ออกมาเร็วหายตัวไป dunk ไม่มีใครตบได้อยู่แล้วระยะเนี้ย
王者階段をなめんな。俺こそスーパールーキーだ。
ออกมาจะรอตบลูกชูดผมอย่างนั้นเหรอ วันนี้พี่ไม่ยิงพี่ dunk อย่าเจนอย่าเจนไม่ลงไม่ลง rebound สวยเอ้ย
俺が階段のリバウンダーだ。
ก็และเอาจัด เฮ้ยโอ้โหตายแล้วใต้แป้นแอบหลับ โยโย่ฝากปลุกติ่มซำใต้แป้นหน่อย ผมยิงเลยฮะโคตรแม่นนะ
どうだ、
โยฝากปลุกติ่มซำใต้แป้นหน่อยฮะ
また決めたぜ。
เมมเลยติ่มซำเขาเลือกคอมมาขนาดนี้เราจะแพ้ไม่ได้นะ อะไรล่ะฮะความสูงบล็อกไม่เพียงพอ
うん、いい感じだ。
ที่ผมใช้ rune jump block แล้วเนี่ย ทำไมไม่กินนมเยอะๆอ่ะดีๆเลยกินนมน้อยก็แบบเนี้ย ตายฮะตายฮะตัวติด แป๊บนึงติดพุง ยาว โอเค rebound เอาเรื่องฮะ วู้ฮู้
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
จำข้ามหัวเลยจบไป หัวเสียดายลูกเมื่อกี้โดน steal ใต้แป้นนะระยะ dunk มันได้แล้วแต่ว่าเราตัวติดใครก็ไม่รู้มันชนเราอะฮะ จานก็ไม่เป่าด้วยชนฟรีเลย ตบลงไปนอนกองกับพื้นนะ ระวัง steal ว่าลิง rune หรือว่าเอา rune steal มาวะเนี่ย เอาเรื่องฮะ เอ้ยมากี่เล่นดีๆดิเขาไม่ steal กันมากี่แล้วจังหวะ3ไปโอ้โหแล้วรอจังหวะ3ด้วยนะครับติ่มซำมาแต่ตบไม่โดน มากี่เล่นดีๆดิมาข่วนแขนทำไมฮะเนี่ย ไม่ลงไม่ลง
俺が海南のリバウンダーだ。
แปะ มากี่ข่วนแขนเฉยเลยฮะ กรรมการจะดูหลักฐานไหมฮะเป็นรอยยาวเลย บล็อกด้านหลังไม่ได้
乗ってきたぞ。
กดทิศทางผิดมันต้องเป็นคว้าจันไม่ได้เดี๋ยวมันยืนแบบนี้คว้าจันไม่ได้แต่มันลงได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เป็นย้ายพริบตา
Yo ยินดี
เป็นย้ายพริบตาถอยหลังฮะ ขอบคุณแดนกดผู้พิทักษ์มาให้นะครับ
ทำลายล้าง CHANNEL ลุยไปกับทำลายล้าง CHANNEL พบกับความสนุกที่จะ
อย่าจิ้นนะส่งไป
海南は最強だ。
ทำให้สุดจะจัดพังทำลายความเงียบสงัด
โอ้โหแล้วอันตีด้วย
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุย
อุ้ยขอบคุณเฟรม
ทำลายล้าง CHANNEL ลุยไปกับทำลายล้าง CHANNEL
ขอบคุณมากครับเฮ้ยเฟรม เอาจัดเลยว่ะ
ทำลายล้าง CHANNEL ลุยไปกับทำลายล้าง
ナイスアシスト。
CHANNEL
ข้ามหัวไปดังเรียบร้อย
俺こそスーパールーキーだ。
ขอบคุณเฟรมมากครับขอบคุณเฟรมอีก99 บาทนะฝันดีครับสุดหล่อ ฝันดีเหมือนกันครับสุดหล่องงเนี่ยสุดหล่อเขาชมกันเองฮะ โอ้โห
うん、いい感じだ。
มันยิงมาจากห้องแต่งตัวฮะ โคตรไกลเลยอ่ะ
王者海南をなめんな。
เรารู้แล้วเว้ย
俺こそスーパールーキーだ。
รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามรู้แล้วไปรอบล็อกอันติรู้แล้วว่าตบไม่โดนหรอกฮะ ลูกดังผมทรงพลัง จินมันโหดจังวะเฮ้ย เอาแค่ rebound เอาเรื่อง rebound เอาเรื่องฮะ rebound เอาเรื่องฮะ ตูมตับสองแล้วดังอัดหน้า
また決めたぜ。
ขึ้นนำแล้วฮะกลับมาขึ้นนำอีกครั้งท้ายเกม28 วินาทีสุดท้ายนะครับผม บอกเลยข้างผมเฟี้ยวมากฮะ
本気を出す。
โอ้โหแล้วลงไปนอนกองพื้นเฮ้ยโอ้โหแล้วปิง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 กอขาปิงกอขาแล้วผมยิงเลยโล่งๆเน้นๆฮะ
ナイスパス。どうだ、また決めたぜ。
ก็บอกแล้วคิโยตะเขาไม่แพ้ทางตัวละครอะไรทั้งนั้นล่ะฮะ ผมระดับลิงต้นกำเนิดเลยอันเนี้ย
俺が海南のリバウンダーだ。
โอ้โห rebound ได้ชนะเลยนะครับแล้วจิน stack โคตรเยอะฮะอันเนี้ย ระวังมาดิ ตบไปดิ เอาเรื่องจัดเลยฮะ ตบขวาจันโคตรเท่ ขวาจันในตำนานใครเล่นคิโยตะร่างแรกนะครับ skill นี้ติดกี่ครั้งบอกเลยหาดูยากมากฮะมันต้องกดทิศทางตรงกันข้ามตอนบล็อกนะครับผม โอ้โห ขวาจันในตำนานไปฮะ นี่บอกแล้วอย่าปลุกลิงที่หลับอยู่ปลุกลิงที่หลับอยู่ไงโดนไง เรียบร้อยเลย Yes อดีตแก่งหนึ่งนะบอกเลยพี่อ่ะไม่แพ้ทางตัวไหนทั้งนั้นแหละฮะเพราะผมเล่นมาเป็นหลักพันเกมแล้วฮะ กดไป26คะแนนนะครับคิโยตะร่างแรกนะ เอาเรื่องแค่ตามจินไม่ทันแค่นั้นเอง
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel